ทำความรู้จักกับอินด้ามากขึ้น มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับอินด้าบ้าง วันนี้ก็เราก็จะได้มารู้กัน
ถ้าหลังเที่ยงคืนปุ๊บจะล็อกล็อก drive ไม่ให้ส่ง
มันไม่ได้แข่งขันกันด้วยแบบข้อสอบ มันเป็นทำงานระยะยาวแล้วมันก็ต้องก็ต้องช่วยกันนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจาก Phyll Tutor เรามิ้นอินด้านะ
Phyll Tutor เราเชอรี่อินดาค่ะ
ก็วันนี้เนาะก็จะมาให้ทุกคนเนี่ยทำความรู้จักกับอินด้ามากขึ้น พวกเราก็จะมาตอบคำถามของทุกคน มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับอินด้าบ้าง วันนี้ก็เราก็จะได้มารู้กัน
อินด้าเรียนอะไรแล้วแบบมีกี่สาขามีกี่เอก
อินดาก็จะอยู่ในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของจุฬา มีสาขาเดียวเพราะว่าเราเป็นภาคอินเตอร์เนาะ ก็เราจะนับเป็นภาคว่าจะมีภาคไทยแล้วก็ภาคอินเตอร์ ก็หลักๆก็จะเรียนเกี่ยวกับการสร้างตึกเหมือนที่ทุกคนรู้ทั่วไปเลย architecture แต่ว่าเราจะเน้นพวก concept มากกว่าภาคไทย
เท่าที่แบบว่าฟังฟังมาก็คือภาคไทยเนี่ยจะเน้นพวกแบบทฤษฎีมากกว่า แล้วก็แบบโครงสร้างทุกอย่างอาจจะเป๊ะเป๊ะกว่า แต่ว่าของอินด้าแบบว่า concept design แล้วอาจารย์ก็จะเน้นความคิดแนวคิดมากกว่า สมมติว่า you มีความคิดอะไรแนวคิดอะไรก็มานำเสนอเขาได้เลย เขาก็จะแบบค่อยๆ ปรับแล้วก็แบบเออทำให้มันแบบเป็นจริงมากที่สุด แต่ว่าของภาคไทยนี่ก็คืออิงตามทฤษฎีแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็อาจจะมีจุดต่างตรงนี้
ต่างจากคอมดียังไงบ้าง
คอมดีจะเน้นพวก media เนาะแบบ communication design จะเน้นพวกการทำโปสเตอร์ การโปรโมท การแบบทำเพื่อทาง media มากกว่า ของเราจะเน้นไปการสร้างตึกทำตึกเกี่ยวกับ architecture ให้เราเหมือนใช้ตึกในการ represent อะไรหลาย ๆ อย่าง อาจจะเป็นแนว concept อาจจะเป็นแนวอื่นก็ได้ แล้วแต่เราจะ interpret
แล้วจบไปทำงานอะไรได้บ้าง
มีแบบว่าบางคนก็จะไปทำแบรนด์เสื้อผ้าตัวเองหรือว่าจะไปทำเหมือนแบบด้านหลังเวทีคือมันจริงๆมันหลากหลายมากๆเลยเกี่ยวกับดีไซน์คือแบบได้เกือบทั้งหมดเลย
ก็จริง ๆ แล้วอินด้าจะเปิดโอกาสให้เราได้ทำได้ลองอะไรหลาย ๆ อย่าง เราอาจจะได้เรียนโปรแกรมอะไรใหม่ ๆ เราจะค้นพบอะไรใหม่ ๆ ในการเรียนอินด้าเยอะขึ้น ก็เลยคิดว่าแบบอาชีพไม่ได้ fix แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกไปทางไหนดีกว่า
อย่างแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อะไรอย่างเงี้ยที่เขาฮิตๆกันช่วงเนี้ยก็ทำได้เหมือนกันเพราะมันก็ใช้โปรแกรมดีไซน์อะไรอย่างงี้เหมือนกัน
แบบการเรียนเป็นยังไงแบบเน้นทฤษฎีหรือเน้นภาคปฏิบัติมากกว่า
จะเน้นปฏิบัติมากกว่าสอบเราแทบไม่มีเลยเนาะใช่เราส่วนใหญ่จะทำพวกโปรเจกต์การเหมือนแบบเราจะมี brief มาให้ คืออาจารย์เขาจะมี brief มาให้เรา แล้วเราก็ต้องทำโปรเจกต์ตามนั้นไปเรื่อยๆทั้งเทอม
อาจจะต้องเกริ่นก่อนว่าแบบเออคณะเรามันไม่มี thesis ตอนจบอะไรเงี้ยก็เลยอาจารย์ก็เลยจะเหมือนแบบโปรเจกต์หนึ่งวิชาหลักวิชาดีไซน์อย่างเงี้ยก็คือทำยาวๆไปเลยเทอมหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะแบบเน้นแบบนั้นมากกว่า
กิจกรรมของคณะโดยรวมว่าแบบกิจกรรมอะไรที่แบบเด่น
อ่ะถ้าแยกเป็นภาคอย่างอินด้าอย่างเงี้ยมีกิจกรรมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ถ้ากิจกรรมภายในก็จะเป็นแบบปาร์ตี้ไปค่ายนู่นนี่นั่นแต่ว่าสุดท้ายมันก็แบบเป็นทริปเล็กๆเฉยๆแต่ว่าถ้าจะเป็นงานหลักๆอ่ะเขาจะใช้ชื่อของสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มากกว่าก็เลยจะรวมกับภาคไทยอะไรแบบนี้แล้วก็สมมติงานหลักๆก็อาจจะมีการขึ้นค่ายไปสร้างบ้านในที่ชนบทอะไรอย่างนี้ไปช่วยเหลือน้องๆอันนี้ก็จะเป็นการ เออที่ทุกภาคในคณะสถาปัตย์เนี่ยได้ทำกันหมดเลยเออมันก็จะมีแบบงานรับน้องงานติวต่างๆอะไรเงี้ยข้างใน ก็จะเป็นการติวของแบบว่าทั้งสถาปัตย์อยู่ดี ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีแยกภาคกันนะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบทำด้วยกันหมดเลย
ถ้าวาดรูปไม่เก่งมาเรียนได้ไหม
จริงๆ แล้วอาจจะเน้น skill ตอนสอบเข้า ซี ยู แท เราต้องใช้เนาะก็ต้องวาดรูปแต่ว่าถ้าได้เข้ามาเรียนแล้วว่าขอแค่แบบสเก็ตลวกๆให้สามารถเข้าใจได้ง่ายๆ ให้อธิบายกับอาจารย์ได้ก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องแบบวาดสวยอะไรมาก คือถ้าวาดสวยอ่ะก็ดีอาจารย์ก็จะชอบอาจารย์ก็จะแบบเอ้ย you สวยนะ you วาดสวยนะอะไรอย่างงี้ you มี skill อะไรอย่างงี้แต่ว่าคือหลักๆเราจะเน้นโปรแกรมเราใช้โปรแกรมมากกว่าก็ก็เลยจะบอกว่าวาดรูปไม่เป็นไม่เป็นไร
ให้คะแนนความยากที่เรียนมาว่าจะให้เท่าไหร่แต่ละคนให้ไม่เท่ากันก็ได้
ให้สักแปดละกัน เอาจริงมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากกว่า คือมันไม่ได้ยากแต่มันจะต้องแบบ sacrifice เยอะมากทั้งเวลาแบบไปเที่ยวเล่นกับคนอื่น
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกับคณะอื่นเราไม่ค่อยมีเวลาเลย
ให้เจ็ดถึงแปดเหมือนกัน คือช่วงแรกๆ ถ้าแบบอย่างเนี้ยไม่ค่อยมีพื้นฐานด้านโปรแกรมมาเข้ามาก็คือมาเรียนรู้จากที่อินด้าสอนเลยก็อาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นหน่อย เพราะว่าก็ต้องเริ่มทุกอย่างจากศูนย์อะไรเงี้ย แต่ถ้าบางคนที่มีพื้นฐานโปรแกรมมาก่อนแล้ว ก็อาจจะง่ายมากขึ้นชีวิตดีมากขึ้น แต่ว่าสุดท้ายก็ที่ทุกคน struggle เหมือนกันก็คือเรื่องของการบริหารเวลา การนอน การทำทุกอย่างอะไรประมาณนี้ก็ก็เหนื่อย เรียกว่าเหนื่อยดีกว่า อืม
แล้ววิชาที่ยากที่ง่ายที่สุดในความคิดเห็นของพี่พี่
มันไม่ได้มียากอะแต่ว่ามันมีเหนื่อย เอาเหนื่อยสุดดีกว่า เหนื่อยสุดน่าจะเป็นดีไซน์ หรือว่าวิชาสตูที่เราเรียกกัน ก็คือเราใช้ทั้งโปรเจกต์ทั้งเทอมในการแบบ develop ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีเป็น phase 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 ที่เราต้องปั่นงานเดียวทั้งเทอมอะไรอย่างนี้เลย develop โปรเจกต์ไปเรื่อยๆ คือมันจะมี brief ให้ตั้งแต่แรกว่าแบบเราต้องทำอะไร อย่างเช่นล่าสุด เราทำเกี่ยวกับ housing ใช่ ก็คือเราก็ต้องออกแบบดีไซน์ research ก่อนอย่างแรกปกติ จะมี phase research มี phase design มี phase develop แล้วก็ final
แต่ว่าวิชาที่ง่ายที่สุดบางวิชาอย่างเช่นวิชาประวัติศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสุดท้ายมาตั้งใจอ่านแล้วก็สอบอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถไม่ได้ยากที่เกินเอื้อมที่จะทำมันได้อันนี้แต่มันเป็นการทำข้อสอบมันก็เลยยากคนละแบบแต่ว่ารู้สึกว่ามันเหนื่อยน้อยกว่าทำดีไซน์ทั้งเทอม
เอาคิดว่าอินด้าเหมาะกับใครแล้วก็แบบไม่เหมาะกับใครบ้าง
ตอนนั้นน่ะที่ติวกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วมีเพื่อนที่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เข้าอินด้าเพราะว่าเหมือนเขาเพิ่งมารู้ตัวว่าเขาชอบแบบว่าทำโมเดลจ๋าๆทำทุกอย่างแบบเป๊ะๆๆถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างเนี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับอินด้าเท่าไหร่เพราะว่าอินด้าจะแนวแบบอาจจะแบบจินตนาการแล้วก็ concept อะไรพวกเนี้ยมากกว่ามากกว่าการที่เราแบบโอ้โหทำแบบเป๊ะๆๆก็อันนี้ก็ต้องลองไปเลือกดู
คือจริงๆ แล้วอินด้ามันเหมือนแบบพวกที่ไม่แน่ใจว่าจะเรียนใน master อะไร คืออยากเรียนดีไซน์มากนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะ master ในด้านแบบเออ renovate หรือว่าทำ landscape หรืออะไร คืออินด้าจะช่วยได้มากในการแบบหาตัวตนตรงนั้น หรือว่าแบบใครจบอินด้าไปแล้วแบบเอ้ยอยู่ๆเพิ่งมารู้ว่าอยากทำแฟชั่นดีไซน์ก็เป็นได้เหมือนกันใช่ คือสังคมในอินด้าเราก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มเหมือนแบบเพื่อนทุกคนก็พยายามช่วยกันแบบถ้าเรามีปัญหายังไงก็คือเหมือนถ้าเราถามเพื่อนได้ก็เพื่อนก็จะพยายามช่วยมากที่สุดเนาะส่วนเด็กแลกเปลี่ยนก็จะมีบ้างมีแบบมาจากฝรั่งเศสสิงคโปร์จีนเกาหลีเราก็จะเหมือนแบบพยายามชวนเขาไป hang out นอกคาบอะไรอย่างนี้บ้าง
ต้องบอกก่อนว่าแบบปีหนึ่งถึงปีสามเนี่ยเท่าที่เห็นเห็นมาส่วนใหญ่มันก็คนที่เด็กแลกเปลี่ยนที่จะมาส่วนมากจะเรียนวิชาพวกแบบที่ไม่ใช่วิชาหลักอย่างเช่นวิชาสตูเพราะว่าวิชาสตูอะถ้าเขาจะมาเรียนส่วนใหญ่จะเป็นปีสี่มากกว่าเหมือนเขามาแลกเปลี่ยนเพราะว่าเหมือนเราก็ไปแลกเปลี่ยนประเทศอื่นตอนปีสี่ส่วนเขาก็จะมาหาเราตอนปีสี่เหมือนกันส่วนใหญ่สังคมของถ้าเด็กไทยกันเองเลยอย่างเงี้ยก็อย่างที่เชอรี่บอกไปว่าแบบเออก็เป็นกันเองนู่นนี่นั่นช่วยเหลือกันอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้แข่งขันกันด้วยแบบข้อสอบมันเป็นทำงานระยะยาวแล้วมันก็ต้องก็ต้องช่วยกันนะ
ถึงสถาปัตย์แบบคือส่วนใหญ่เด็กจะแบบไปเดินที่ไหน location หรือร้านอาหารเด็ดๆ
สถานที่ส่วนใหญ่ที่เรา hang out กันก็สวนหลวงสแควร์เพราะว่ามันใกล้คณะเรามากมันจะเป็นที่เดียวที่แบบอ่าส่วนใหญ่เราจะปั่นงานที่จุฬาพัฒน์สิบสี่เนาะมันอยู่ใกล้สวนหลวงสแควร์มากเพราะฉะนั้นเวลาเราแบบปั่นงานดึกๆเหนื่อยๆเราจะลงมหาลัยกินที่สวนหลวงสแควร์แล้วสวนหลวงสแควร์จะมีแบบตลาดนี้อย่างนี้อย่างนั้นกินอ่ะ
เออ อืม ทอง
ใช่บรรทัดทองก็ง่ายเหมือนกันใช่เราสามารถเดินไปได้ง่ายมากช่วงเหนื่อย
แต่ถ้าเป็นเรื่อง item ถาปัตทุกคนอ่ะต้องต้อง
ๆสีดำใช่ไหม
print
อ่าอ่า
print present ออกมาเอา pin up pin up คือการเอาที่เราปริ้นอะไปแปะบนผนังแล้วไอ้กระดาษที่มันใหญ่มากๆใหญ่แทบจะเท่าตัวเราอ่ะมันไม่มีที่เก็บไงมันก็ต้องม้วนแล้วก็ใส่กระบอกไว้เพราะกลัวยับ ใช่อันนั้นอันนั้นก็จะเป็น item ของแบบเด็กถาปัตย์ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใช่แต่ว่าอินด้าอินด้ามันไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบพวกแบบเฮ้ยเก็บดีๆเพราะมันแปะเสร็จก็คือจบ อะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีภาคไทยอาจจะมีวาดเองเขาวาดด้วยมืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยต้องเก็บดีๆเออ
save เท่าชีวิต
save เท่าชีวิตใช่
แล้วระหว่างคอมกับไอ้ที่เก็บกระดาษคือเราจะพกอะไรไปก่อน
แน่นอนคอมเราใช้คอมหนักมากถ้าเปรียบเทียบกับแบบภาคไทยคือเราใช้คอมหนักกว่าเราจะเน้นแบบทำโปรแกรมอย่างเดียวแทบไม่ได้มีวาดเลยไม่แตะกระดาษมานานมากปากกาดินสอไม่ได้แตะมานานมากเราต้องใช้คอมเพื่อ render ถ้าคอมแรงแรงก็คือจะดีมาก
สอบติดนะนี่น้องก็ต้องแบบเก็บเงินซื้อคอมดีๆสักตัว
แนะนำแนะนำเลยจริง
เพราะว่านี่ก็เคยประสบการณ์แบบว่าพ่อแม่พ่อแม่บอกว่าไม่ต้องเอาคอมนานขนาดนั้นไม่ต้องโอ้โหเกินไปปรากฏใช้ต้องเปลี่ยนสองรอบแหละเพราะว่าซื้อคอมแบบสเปคไม่ถึงอะไรเงี้ย
render ทีกี่นาทีกี่ชั่วโมง
เจอโปรแกรมง่ายๆก็แบบสิบห้านาทีสิบนาทีเสร็จแบบแป๊บเดียวหนึ่งนาทีก็มีแต่ว่าที่เคยใช้โปรแกรมนานๆก็ โอ้แปดชั่วโม
ๆอ่าใช่สิบสองชั่วโมงก็เคยใช่
ง ภาพเดียว
ภาพเดียวภาพเดียวไม่ใช่วิดีโอเลยนะภาพเดียว
เรื่องส่งงานส่งงานอะไรเงี้ย อัพขึ้น Drive เหรอ
มีมีอัพขึ้น Drive แล้วเขาจะมี set deadline ให้ แล้วเขาก็จะเซตแบบ Drive ไว้ว่าเราต้องส่งอะไรบ้าง พี ดี เอฟ JPEG TIFF อะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องส่งไปตามเวลา แล้วถ้าสมมติว่าหลังเที่ยงคืนอย่างเงี้ย ปกติอาจารย์จะ set deadline เที่ยงคืน ถ้าหลังเที่ยงคืนปุ๊บอาจารย์ล็อกล็อก Drive ไม่ให้ส่ง
แล้วแต่ปีด้วยว่าแบบใครเป็นหัวหน้าแต่แบบส่วนใหญ่เขาก็จะล็อก
ใช่
ว่าแบบเอ้ยพอและเที่ยงคืนจบ
อินได้ที่แบบแต่งตัวฟรีสไตล์ปะ
จริงๆอาจารย์ไม่ให้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่คือแต่งฉ่ำแต่งฉ่ำเลย ชุดนิสิตนะ เป็นสีเสื้อสีขาวกางเกงได้ พอได้อยู่พอถูไถแต่ถ้าเป็นกางเกงยีนเสื้อ crop อาจารย์จะเริ่มเลละ
สำหรับใครนะที่อยากจะแบบเข้ามาแล้วก็มาแบบสอบถามข้อมูลหรือว่าเข้ามาติวกับพวกเราเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ได้ตรงนี้เลยแล้วก็สามารถทำนัดเข้ามาปรึกษาส่วนตัวฟรีทุกอย่างที่
Phyll Tutoring School สวนหลวงสแควร์ใกล้จุฬานะ แล้วก็เราสามารถลง BTS สนามกีฬาทางออกสอง
ได้เลย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยมากันเยอะๆนะ